ตอนนี้ติ๊กอยู่ที่ชายฝั่งของเมืองอากูโลนะคะ สวยเชียวอากาศดีมากวันนี้มีแดด เมื่อกี้ออกจากจุดชมวิวมานะคะ สวยมากเลยข้างบนนั่นน่ะ เกาะซาร์ดิเนียนะ เป็นเกาะใหญ่อันดับ2นะคะ ของทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเนาะ สวยนะคะเกาะนี้มีความเป็นธรรมชาติเยอะมาก บอกไม้ที่เนี่ยมีแต่ต้นมะกอกแล้วก็ต้นโอ๊กซะส่วนใหญ่นะ ต้นสนต้นอะไรไม่ค่อยมีอ่ะน้อยมาก เราจะไปที่เมืองเซเนเก้เนาะ เราจะไปดูน้ำมันมะกอกนะคะ เราอยู่ข้างในโรงงานแล้วนะ คิดว่าได้น้ำมันมะกอกแน่นอนแล้วตรงเนี้ยนี่เราจะชิมให้ดูนะ อันนี้เขาบอกเป็นของปีนี้นะ
Ma solo il profumo che ha, non c'è bisogno neanche di assaggiarlo, solo il profumo.
ไม่เคยชิมน้ำมันมะกอกแบบใส่แก้ว <coughs> C'est fort.
Ah bah elle est forte, elle est forte, elle est fruitée.
แรงเหมือนกันนะเนี่ย
Elle est bonne. Combien vous la vendez?
Lattina canister 5 litri,
Oui.
5 liter.
เป็น extra virgin cold press ก็คือบีบเย็นนั่นเองนะ cold press บีบเย็น ถามว่าอร่อยไหม คนที่ไม่ค่อยได้กินน้ำมันมะกอกจะรู้สึกมันเลี่ยนๆเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเทียบกับกรีซนะที่เคยกินนะที่ชอบที่กรีซมากกว่า มันมีความหอมแล้วก็ความยังไงอะหอมอมขมไปขมนิดๆนะ แล้วก็เขียวเขียวอ่อนๆ อันนี้จะออกเหลืองๆโซนเหลืองๆนะได้แล้วเราก็ได้ไปทั้งหมด 15 ลิตร มันแกลลอนลิตรละ5 ลิตรนะคะ แกลลอนละ 5 ลิตรเนาะ เราได้ไปแล้ว 5 ลิตรนี่ 65 ยูโร เราซื้อไป3แกลลอนก็ 15 ลิตร จ่ายไปทั้งหมด 195 ยูโร แคมปิ้งที่นี่ใหญ่มากแม่เจ้าต้องชิวดูดิ สำหรับคืนนี้ต้องพักที่นี่นะคะ ราตรีสวัสดิ์ทุกคนค่ะ Bonne nuit.